ตุนิยมวิทยาออกมาระบุนะคะว่าอาจจะมีการประกาศการเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยออกไปอีกค่ะหลังจากพบว่าหลักเกณฑ์ของการที่จะประกาศว่าเป็นฤดูหนาวได้นี่นะคะก็ยังไม่ครบหลักเกณฑ์ขณะที่ในพื้นที่ภาคเหนือบางจังหวัดนะคะโดยเฉพาะบริเวณยอดดอยก็พบว่ามีสภาพอากาศนะคะที่เริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะขณะที่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะวันนี้ก็ยังคงมีการประกาศเตือนว่าอาจจะมีฝนตกในพื้นที่ต่างๆได้อีกค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะระบุว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะมีกำลังอ่อนลงทำให้ลมหนาวที่พัดปกคลุมอ่อนกำลังลงด้วยค่ะฝนก็น้อยลงแต่ก็ยังมีฝนได้อยู่ในบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือนะคะภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอากาศก็เริ่มเย็นลงเช่นเดียวกันแต่ว่ายังไม่ถึงกับหนาวก็จะมีเพียงยอดภูยอดดอยนะคะพอได้สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นและมีหมอกในช่วงเช้าซึ่งการเริ่มต้นฤดูหนาวปีนี้นะคะทางกรมอุตุบอกว่ายังไม่ครบเข้าเกณฑ์เงื่อนไขจึงต้องมีการเลื่อนประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวออกไปอีก ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะคะก็มีการระบุว่ายังคงมีฝนฝนฟ้าคะนองและก็มีฝนตกหนักบางแห่งแต่ก็มีแนวโน้มลดลงกว่าปีที่ผ่านมาต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองขณะที่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะจนถึงสัปดาห์หน้าคาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นระลอกค่ะแต่กำลังไม่แรงมากอากาศยังคงเปลี่ยนแปลงแต่ก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางช่วงนะคะที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นปริมาณฝนเล็กน้อยนะคะโดยเฉพาะ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่อากาศยังเย็นลงไม่มากและมีความชื้นค่อนข้างสูงรวมถึงยังมีเรื่องของลมตะวันออกที่พัดเข้ามาในบางช่วง ส่วนพี่น้องเกษตรกรนะคะที่อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตช่วงนี้ก็มีการประกาศเตือนนะคะว่าให้เฝ้าระวังเช้าถึงช่วงบ่ายนะคะที่อาจจะมีฝนตกได้ในบางพื้นที่ส่วนภาคใต้นะคะก็ยังคงมีฝนต่อเนื่องหนักเบาสลับกันไปซึ่งการเกิดปรากฏการณ์เอลนิโยนะคะที่มีการเฝ้าจับตาในหลายพื้นที่ของประเทศไทยก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทางกรมอุตุนะคะก็เฝ้าสังเกตการอยู่ว่าจะส่งผลกระทบกับปรากฏการณ์ต่างๆของประเทศไทยอย่างไรบ้างค่ะ